ฆาตกรทวิตเตอร์ เสียงเคาะประตูยามตีสาม เรื่องจริงจากญี่ปุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ย่านซามะจังหวัดคานางาวะประเทศญี่ปุ่น ในเดือนตุลาคม สองพันสิบเจ็ด ตำรวจได้รับแจ้งว่าหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีคนหนึ่งหายตัวไป ครอบครัวตามหาทุกช่องทางกระทั่งพบว่าเธอเคยคุยกับชายคนหนึ่งทางทวิตเตอร์ ชื่อแปลตรงๆว่า มืออาชีพเรื่องแขวนคอ ชายคนนั้นชื่อจริงคือทาคาฮิโรชิรายาชิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหน้าตาดีอัธยาศัยดี เขาโพสต์ว่า ใครที่อยากตายแต่ไม่กล้าทำคนเดียว ฉันช่วยได้นะไม่เจ็บแน่นอน หลายคนที่มีภาวะซึมเศร้าเข้ามาคุยกับเขา ตำรวจตามสัญญาณมือถือของหญิงสาว และพบว่าเธอเคยไปที่อพาร์ตเมนต์ของทาคาฮิโร่ เมื่อบุกเข้าตรวจค้นสิ่งที่เจอคือ มากกว่ากล่องแช่เย็นสามใบวางเรียงกัน ภายในมีชิ้นส่วนมนุษย์เก้ารายแยกใส่ถุง หัวกระดูกและอวัยวะอื่นถูกจัดวางอย่างเป็นระบบ มีบางชิ้นอยู่ใต้เตียงที่เขานอนทุกคืน ทาคาฮิโร่ยอมรับทันทีว่าเขาคือคนฆ่าทั้งเก้าคน ทั้งหมดเป็นหญิงสาวที่เขาหลอกมาจากโซเชียล โดยบอกว่าจะช่วยให้ตายอย่างสงบ แต่สุดท้ายกลับฆ่าและหั่นศพอย่างเลือดเย็น มากกว่าเขาบอกว่าผมไม่รู้สึกผิดเลย ตอนนั้นผมแค่เหงาและอยากมีคนอยู่ด้วยในห้อง หลังการจับกุมข่าวฆาตกรทวิตเตอร์กลายเป็นกระแสไปทั่วญี่ปุ่น แต่ไม่นานหลังจากนั้น ก็เริ่มมีเรื่องที่ไม่มีคำอธิบายได้ ผู้เช่าคนใหม่ของห้องนั้น เพราะมีคนไม่รู้ประวัติเข้าไปเช่า เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เวลาตีสามทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆจากภายในห้อง ไฟห้องน้ำเปิดเองทั้งที่ปิดแน่นอน กลางดึกมีเสียงผู้หญิงพูดแผ่วๆว่าช่วยด้วย ดังจากตู้เสื้อผ้า เพื่อนบ้านก็ยืนยันว่าตอนกลางคืน เห็นไฟในห้องนั้นติดติดดับดับเอง บางคนอ้างว่าเคยเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดขาว เดินผ่านหน้าต่าง ทั้งที่ห้องไม่มีใคร หลังจากนั้นผู้เช่าคนใหม่ทนไม่ไหว ต้องย้ายออก และห้องนั้นก็ถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีใครกล้าเช่าอีกเลย เจ้าของตึกต้องจัดพิธี ส่งวิญญาณแบบญี่ปุ่น ไปหลายรอบแต่ทุกครั้งก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น เครื่องเสียงดับเองคนในพิธีเป็นลมและอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างติดดับไปพร้อมกัน ทุกวันนี้ห้องนั้นยังอยู่และยังว่าง ใครผ่านไปย่านซามะลองมองขึ้นไปที่อพาร์ตเมนต์ห้องมุมซ้ายชั้นสองดู อาจจะเห็นเงากำลังยืนมองลงมาอยู่ก็ได้